สวัสดีครับผมหมออู๊ดนายแพทย์ชาญชัยชัยเลิศวันนี้เรามาอยู่กันที่ห้องแลบเพาะเลี้ยงตัวอ่อนเหมือนเดิมนะครับผมพบกับคุณติ๊กซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์เพาะเลี้ยงตัวอ่อนของเรานะครับผม
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับผมคุณติ๊กคุณติ๊กครับ
ค่ะ
เวลาที่หมอเก็บไข่ออกมาแล้วเนี่ยคุณติ๊กจะต้องมีการดูไข่ใช่ไหมครับแล้วก็ต้องมีการเช็คว่าไข่ที่เราได้เนี่ยสมบูรณ์แล้วก็พร้อมที่จะทำการฉีดอสุจิหรือว่าฉีดน้ำเชื้อเข้าไปหรือว่าทำอิ๊กซี่
ค่ะ ค่ะ
คุณติ๊กต้องดูยังไงครับว่าไข่ที่เราได้มาเนี่ยพร้อมสำหรับที่จะทำอิ๊กซี่ครับผม
ค่ะสำหรับการตรวจเช็คไข่ที่เป็นไข่ปกติที่พร้อมสำหรับขั้นตอนการผสมนะคะเราจะดูคุณสมบัติภายนอกของไข่อะค่ะลักษณะภายนอกเริ่มจากขนาดของไข่นะคะไข่โดยปกติที่ใช้ในการทำอิ๊กซี่จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบไมโครเมตรค่ะอาจารย์แต่ถ้าไข่ที่มีขนาด
ใหญ่
เกินหรือใหญ่เกินไปค่ะอาจจะมากกว่าหนึ่งร้อยสามสิบไมโครเมตรจะถือว่าเป็นไข่ที่
อืม
โตผิดปกติค่ะ
อืม
ส่วนของ เปลือกไข่ค่ะก็จะต้อง เอ่อมีลักษณะที่ไม่หนาและไม่ดำค่ะส่วนของไข่แดงนะคะหรือไซโตพลาซึมจะต้องใสเรียบเนียนค่ะและที่สำคัญก็คือไข่ในระยะ metaphase ทูค่ะเราจะเห็นส่วนของ
อืม
polar body แค่หนึ่ง
หนึ่งอัน
หนึ่งอันเท่านั้นนะคะเป็น first polar body ค่ะลักษณะไข่แบบนี้ค่ะที่เราจะนำมาทำ ขั้นตอนการผสมหรือทำ อิ๊กซี่จะเรียกว่าไข่ในระยะ metaphase ทูค่ะ
อืมครับดังนั้นเราจะเห็นว่าเวลาหลังจากที่เราเก็บไข่ออกมาเนี่ยเราต้องมีการเช็คดูว่าไข่ที่เราได้เนี่ยมันสมบูรณ์พร้อมที่จะทำอิ๊กซี่ไหมนะครับและที่สำคัญเนี่ยเวลาเราเก็บไข่มาไม่จำเป็นว่า
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไข่ที่เราได้นะต้องเป็นระยะ Metaphase ทู หรือว่า เอ็ม ทู ที่เราจะสามารถใช้ได้ซึ่งโดยปกติเนี่ยเราจะได้ระยะนี้อาจจะได้แค่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้
ใช่ค่ะ
นอกจากนั้นอาจจะเป็นไข่อ่อนที่เราได้แล้วก็ไม่สามารถที่จะเอามาทำ อิ๊กซี่ได้ณตอนนั้นก็ได้นะครับผม
ค่ะ